เป็นเงินของอ่าพ่ออำพรเนาะกับแม่ติ๊ก้
โอ
อ่า
ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้
โดยเพิ่นว่าย้อนหลังวันเกิดเนาะอ่าน้องแววตาให้แน่ว่าซั่นอ่าเพิ่นให้เป็นของขวัญเนาะหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ย
อ โอ
อ่ะเนาะ
้ ขอบใจหลาย
โดยโดยโดย
บ่ได้บา ว่านั่นนะ คันบาหายได้แม่นอยู่ถึง
อ่า ความหมายของอ้ายแล้วนี่แม่นบ่ให้บาได้
บ่บาเนาะ
อ่าบ่บา
บ่บาแห่งดีว่านั่นเนี่ย
โดย เอานี่
ผมอยากเบิ่งว่าช่างเพิ่นน่ะยิงทุกภูให้บ่
เออถูกภูนี่
เด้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 แม่น
เพราะว่ามันเป็นไอ้
คือบ่ต้องบาเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แผ่นสังกะสีแผ่นใหญ่
อ่า
มันสิกระพือ
เออเออเด้เข้าใจได้เพิ่นเนาะ
โอเคอ้ายตอนนี้อยู่บ้านนาแพกอยู่เดี๋ยวสิเบิ่งให้เด้อทางเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นว่าเป็นจังซี่นี่อุ๊ยมาเนาะเออถือว่ารอดนี่เนาะทางอ้ายเพิ่นว่าบ่ให้เผายิงทางอ้ายเพิ่นบ่ให้เผายิงน็อตพี่น้องผู้ต่อไปนี่แม่นให้แม่นให้ยิงแม่นให้ยิงถูกผู้อ่าและน็อตมันบ่พอเนาะต้องได้เพิ่มอีกเจ็ดถุงว่าซั่นโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเปิดภาพขึ้นมาในเช้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่บ้านนาแพกคือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวตาบ่าวนบแล้วก็เฮือนน้องโมเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมามื้อนี้คือแปลกหูแปลกตาอยู่เพิ่นตะนุ่มประเทศคอกงัวเพิ่นได้นี่เนาะเออโตมาเห็นแต่บิดห่วยเพิ่นกลางเต็นท์ปุ๊กตูบเฮ็ดไปชังเด้ว่าซั่นเนาะดำคุ้มอยู่พี่น้องรถบ่จัดก็จอดกลางทางเลยนะเนาะคักกันเลยพี่น้องเอ้ยเอาเนาะสบายดีเด
เออ
ๆส้บายด
อเนาะโดยีโดยอ่าวันแรกกับน้องแววตาเพิ่นก็บ่ได้มานำกันสองมื้อเนาะ
สามมื้อประมาณนี้มั้ง
มื้อมื้อที่สามมื้อนี่
เออ
แม่นแล้วมื้อที่สามพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้มาตั้งแต่มื้อวันเกิดเพิ่นพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่า
หยุดวันเกิดพักผ่อนแล้วก็ไปทำบุญพี่น้อง
โดยโดยเพราะว่าจังจังใดเนาะพี่น้องเนาะมันอ่าไปมาลำบากแน่อ่าวันเกิดก็ได้หมู่คู่ก็ถือว่าบ่ได้ฮอดบ่ถึงหยังลงลายดอกเฮาบ่ได้แม่นสิว่าเฮ็ดจัดใหญ่จัดโตนะเฮ็ด
กับฝนตกอยู่ จัดพอดีเป็นพิธีเนาะวันแล้วก็พอเราได้จัดเพราะว่าปีกายนี้เราได้จัดแล้วเด้อย่างน้อยก็ให้ครบสามปีเนาะ
อ่า แม่นเป็นพิธี โด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่แม่นถ้าพ่อเพิ่นซะบ่จักบ่
แม่น <laughs> ตอนแรกว่าสิบ่ได้จัดเลยบอกพี่น้องเลยทางอ่าพ่อฮักเพิ่นช่วยจัดงานให้เนาะ
<laughs> เออ โดยโดย
เลยได้จัดพี่น้อง
ไม่หยังเลยโอ
เป็นหยังนะ
้ เพิ่นเอารถใหม่มาให้เด้เพราะว่าเห็นทาง
อ่าเอื้อยจัดได้รถใหม่บ่
เออเนาะไอ้จันเราไปซื้อเห็นถ่ายลง เฟซบุ๊ก อยู่เด้ว่ารถอ่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ไผเป็นผู้โชคดีว่าซั่น
โอ้ โอ้เอื้อยจ๊ะบ่ได้
เอื้อยจะโชคดีพี่น้องเนาะ
อ่าเนาะดีมุกดีใจนำเลาหลายๆ
โดยเฮาว่าแล้วกะจังใดกะขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อกะอ่ามาพบมาพ้อกับบอต้าในมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ยเนาะอ่าทางน้องแววตาเพิ่นก็สิมีข่าวดีคือกันนั่นแหละเนาะอ่าเอางงอีกแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เพราะว่าย้อนหลังวันเกิดเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่า
โอ้ หมายว่าเซอร์ไพรส์อยู่นี่เลยนี่เนาะ
แมนแมนเสื้อผ้าอยู่นี่แล้วเฮ็ดจังได๋ซั่นย้อนหลังวันเกิดให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าก่อนที่เข้าไปหาน้องโมว่าซั่นป้าเบิ่งแน่บ่จิตลูกเราผู้น้อยนั่น
เนาะเราก็ส่องอยู่
อ๋อสองเบิ่งทางคักกะเลย
ระวังตกเด้อ
<laughs> ครับ
ผู้นี้แล้วนี่กอดบ่มีผู้จับทางหลังนี่
มาผู้อยู่กลางความขี้ดื้อนี่
ผู้เดียว เออ
ความดื้อเนาะฮะว่าแล้วก็มาก่อนที่เข้าไปก็เซอร์ไพรส์น้องแววตาเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
เอออาห้อยไว้ก่อนจ้ะ
เออเพราะว่าเป็นเงินของอ่าพ่ออมพรเนาะกับแม่ติ๊ก้
โอ
อ่าโดยเพิ่นว่าย้อนหลังวันเกิดเนาะอ่าน้องแววตาให้แน่ว่าซั่นอ่าเพิ่นให้เป็นของขวัญเนาะหนึ่งล้านกีบพี่น้องเอ้ย
ขอบใจพ่อกับแม่หลายๆเด้ อ โอ
อ่ะเนาะ
้ ขอบใจหลาย
โดยโดยโดยอ่า
ๆรับแล้ว
ได้รับแล้วเนาะว่าแล้วก็มีสายเข้าบ่คืออืดอืดอยู่อ่ะเนาะขออนุญาตวางแป๊บนึงพี่น้องเนาะเดี๋ยวโทรกลับอ่ะจังใดก็ขอบมุกขอบใจเนาะเพิ่น
<laughs> ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทั้งพ่อกับแม่เนาะที่เอ็นดูแล้วก็ย้อนหลังวันเกิดให้ทั้งลูกเนาะจั่งใดก็ให้พ่อกับแม่เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีให้มีอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อให้ร่ำรวยๆเนาะให้ลูกมาส่ำนี้ก็ให้กลับคืนไปหาพ่อกับแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อสา
โดยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเอาเนาะอ่าย้อนหลังวันเกิดอ่าน้องแววตาเนาะหรือว่าลูกแววตาให้ในเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ให้เนาะหาเบาเวียดแน่พี่น้องเนาะน้องแววตาแน่สาวต้านำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือกล้องเฮาได้ก่อนแล้วเด้
ธุ โอ้
อ่าเสื้อไผ่เบาจิตเสื้อไผ่มันนั่นเด้เนาะถือ้ว่าได้นำพอเพิ่นเบิดสุคนพี่น้องเนาะเบาต้าก็ได้คือกันเป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจเนาะที่ว่าพอแม่เพิ่นหักเพิ่นแพงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจให้เป็นสะพานบุญให้เนาะหลายๆครั้งหลายๆคราวเนาะพี่น้องเนาะเรื่องหลังกลุ่มหลังคาเฮือนน้องโมนี่ก็แม่นทางพ่อกับแม่เพิ่นนั่นละพี่น้องเอ้ยส้ดสวยมาแต่ว่าอันนี้ก็จังได้เจ้าสิลงไปเฮือน
โอ โอ ว่าสิลงไปหาน้องปลาก่อนเพราะว่าย้านมื้ออื่นเพิ่นสิไปเวียกเพิ่นเด้
อืม สิไปเวียกไปไทยเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดบัตรประชาชนพี่น้องทางนั้นก็ได้
แม่น แม่นได้ยินเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบห้าลงว่ามื้ออื่นเป็นวันที่ยี่สิบห้าติเนาะ
แม่นแม่นที่สิบห้า นี่แหละพี่น้องเอ้ยวันที่ยี่สิบห้าแล้วยังบ่ได้เงินอยู่ได้พี่น้องเนาะแชทถามกันอุสนันอยู่
สาวแววก็ รอดไปนำพ่อกับแม่เพิ่นให้นี่แหละ
<laughs> อ่าเพราะว่า พ่อกับแม่เพิ่นก็ คือเว้าแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นก็สดสวยอ่าถือว่าโอ้ยเนาะแต่ละเคสนี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะเฮือนสาวตานี่ก็พูดตามใหญ่พี่น้องจุดแล้วแหละ
เป็นหลังเนาะ
เอาไปจ้ะแยกย้ายเฮาเว้ากันอยู่นี่มันสิยืดสิยาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยสาวแววก็สิได้ขอตัวลงไปเรือนน้องปลาก่อนเนาะจั่งใดก็สบายดีเด้อ
โดยโดยเนาะสบายดีพี่น้องเนาะไปนี่ก็เข้าไปเฮือนน้องโมก่อน สร้างเพิ่นมาอยู่บ่มื้อนี้เนาะเอ็มร้อยไปต้อนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้มาอยู่ไหนพูดจนมุ่งเลยสังกะสีกะ โอ้ จอนส่งใส่ก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเด้อ ปึ๊บ เรือเพิ่นเอาขึ้นใส่เบิ่งแผ่นหนึ่งบ่ เพิ่นเอาใส่เบิ่งแผ่นหนึ่ง เฮ้เนาะรถไฟมานี่ถือว่าอยู่นิ่งๆนะพี่น้อง <laughs> รถบ่จันก็จนบ่กล้า ไปจอดอันขอบมันบนอื่น นะตีน้ำก็ได้ โอ้โธ่ ลองใส่เลยได้พี่น้องเนาะ โอ้
มุ่งแล้วมื้อนี้บ่จัก
ยังวะ ย่านอยู่ย่านอยู่ ฮะ ขอฝากไว้พี่ท่าน
ฝากไว้ใจดีวะ
อันไหน เออเนาะอ่า มา
ฝากไปเรือนน้องงูกันก็ได้
เออเออเออเนาะฝาก เพื่อนน้องมูก่อนก็ได้ อืม
เพิ่นกำลังกินข้าวบ่เนาะ
เออ โอ้เนาะ ขึ้นแล้ววันนั้นสามเดือนโอ้ย
บ่ฮอดดอกสามเดือนแล้วว่าซื่อๆ
สามทิศว่าดอกสามทิศเอาเลยเอาเลย อ่าเอา
โอ้ย
เอ้ยหมู่เจ้าสิไปไส
ข้าวนี่แหละ
<laughs> อ่า
ต่อบ่
ยุบจียุบมาจ้ะนี่
เจ้าสิไปไสบ่
โดยโดยอ่ะกินข้าวแล้วก็เพิ่มพลังเนาะเอ็มร้อย
อ่าอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยโดย โตเลยลาบป่ามื้อนี่
เออ
เออเอาเอาสันกินกินเนาะ
ฝนตกลิ้นน่ะป้าขึ้นต้นมาเนี่ย
กินก่อน อืม โดยสบายดีน้องโม <laughs> อ่าดูสิ่งได้ทำแม่ช่วยเข้าอีกบ่ เออ
บ่ตกบ่ บ่ตกดอก
คือนี่ทางอ้ายเพิ่นโทรมาอยู่ยังบ่ได้รับสายแล้วพี่น้องเนาะยังถ่ายคลิปอยู่ อ่าโธ่ เบิ่งก่อนจักว่าเรามีเวียกอ่าด่วนจักนี่
เอ่อบ่าวต้า
อ่า
อันมื้อนี้ได้ไปบ้านนาแฝกบ่ คันถ้าได้ไป ผมรบกวนนั่นบ่าวต้าน่ะ ขึ้นไปถ่าย เทิงหลังคาให้ผมนำแหน่
คุณฮะ ไอ้เบาต้าขึ้นไปเทิงหลังคาพุทธบาทนี่
ช่างเพิ่นน่ะ ยิงทุบรูให้บ่ เพราะว่ามันเป็นไอ้แผ่นสังกะสีแผ่นใหญ่
เออเบิ่งเบิ่งจ้
คือได้
มาเบิ่งน้ำกันอยู่น้องหมูเนาะเอา อ่ามาเนาะ เพราะว่าน็อตนี่ก็ได้ชื่อเพิ่มได้พี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นว่าชื่อเพิ่มอีกเจ็ดถุง
ถามเด้อ ถามเด้อหมอ
อ่าครับ
ใช่ใช่ครูนั่นบอกครู ร้อนบ่
ได้ยินเพิ่นว่าใช่กูร้อนยิงกูร้อนด้วยได้
แม่นนี่ก็เจ้าจับไว้ซื่อพอฝนตกแล้วก็ลงยังบ่ทันแล้วนี่นะ
อ่าอ่า แบบแบบความหมายของอ้ายแล้วนี่แบบว่าให้ เอาให้ เอาให้ยิงใช้อันตามไม้เบิดกูเส้นละวะมันก็เบิดกูเส้นนั่นแหล้วเนาะ
ครูเช่นนั่นแหละแต่ว่า
อ่าแต่แล้วก็ แล้วก็บ่ได้บาร้อนบ่
เออ จังว่านะอยากถามอยู่คันคันบ่บาเนี่ยคะแนนดี
อ่ะเอาไม้ให้พอเพิ่นก็ได้
อยู่ อยู่ตีนเลยสิบ่ได้บาว่านั่นนะคันบาหายเลยแม่นอยู่ถึง
อ่า ความหมายของอ้ายแล้วนี่แม่นบ่ให้บาได้
บ่บาเนาะ
อ่าบ่บา
บ่บาแห่งดี ว่านั่นเนี่ย
โดย เอานี่
ผมอยากเบิ่งว่าช่างเพิ่นน่ะ ยิงทุกภูให้บ่
เออทุกผู้นี่
เด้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 แม่
เพราะว่ามันเป็นไอ้
คือบ่ต้องบาเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แผ่นสังกะสีแผ่นใหญ่
อ่า
มันสิกระพือ
เออเออเด้เข้าใจได้เพิ่นว่า
โอเคอ้ายตอนนี้อยู่บ้านนาแพกอยู่เดี๋ยวสิเบิ่งให้เด้อทางเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นว่า
เออ ตัวนี้ต้องเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้เนาะ
แผ่นแรกน่ะให้ยิงภูที่หนึ่งภูที่สองน่ะเว้นไว้
อ่า
เพื่อที่จะเอาครอบข้างมันมาปิด
อ่า
เข้าใจแล้ว
ไว้ถ้ายิงพร้อมกันกับครอบข้างเลย
ถือถือ
แม่แน่แม่แน่
ช่วยบอกช่างเพิ่นนำแหน่เด้อว่าให้ยิงทุกภู
เออเออเออสร้างพังอยู่
โดยโดยอ้ายอ่านี่เด้อ่าบอก
อืม เออเออสร้างกับพังอยู่
ถือว่าเข้าใจเนาะพอเนาะ
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอเคครับ
เออยันบ่ได้คือนั่นน่ะต้องสร้างเลยมุงไว้แล้วมื้อนี้หั่น
อ่าอ่าอ่า
สิมีบ่หรือบ่เขายินว่าว่าเนี่ยมุงแบบนี้เลยอันนี้แบบแปะ
โดย กะ
คันว่าเฮาบ่มีอะไรได้พับขึ้นลงเลยบาทนี่
อ่าก็น่าจะมีอยู่แล้วว่าเพออ้ายเพิ่นอยากใช้อยู่เนาะ
พับความมันแข็งเลย เออเวลา
แต่ว่าทาง
มัน มันรุ่นนี้มันก็ใช้ตัวนี้
อัน พ่อกับแม่เพิ่นว่าเออให้อันอ้ายเพิ่นเคลียร์เราเด้อว่าซั่นน่ะนะ
อ่า ใหญ่
ว่า
ได้
คือว่าอันใดเฮาเฮาอยากได้งามเฮาก็ตกแต่งเอาเนาะ
ได้ได้ ได้อยู่ที่นี่
ได้แล้วว่าเพิ่นว่าอันผู้แรกนี่แม่นบ่บ่พาวให้ให้ยิงแล้วว่ะ
แม่และเด้ตอนท้าตัวท้ายนี่เด้เด้
อ่า อ่า บัดต่อๆไปจังให้ยิงทุกผู้เนาะ
เออ อ่าเออตัวนั้นแหละเผื่อเอาตัวนั้นมากวบแล้วยังเอาเข้ากันเลยเด้
อ่า
เออมันนั่นเนาะ
เออ ไปแต่เบิ่งเดี๋ยวอ่าลูกสิขอขึ้นเบิ่งก่อนเนาะ
เออไปกัน ท่านกินน้ำเดี๋ยวนั้นนี่
อ้าวบ่ทันกินน้ำครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าให้ขึ้นให้ไปเบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะ เบิ่งขึ้นก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย ถ่ายยืนให้ข่อยเด้อเจ้าบ่จิต บ่เป็นจังซี่นี่ อึ๊บ มาเนาะ อุ้ยเอ้ย บ่ได้ขึ้นโดนๆแล้วมันอยากสั่นอยู่ได้น้องหมูเนาะ อึ๊บ อุ้ยไปทางไหนนอก โอ้ตัวนี้พ่อได้แก้วานนี่นะน้องโม โอ้ หาบนหลอกสิขึ้นเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบสดๆร้อนๆเอาเลย อ่า เบิ่ง หาบนที่ใต้ไปก่อน อึ๊บ โอ้ เออ โอ้ยเนาะ เกือบกระดังงดแอดงดแอดแท้เลย <laughs> โอ้ทางนั้นก็สามซ่าเลย อันนี้บ่เพิ่นเอิ้นไม้อันละ จัวบ่ ไม้หนูไตนี่ไม้คนไตได้นี่ จะให้เบิ่งเบื้องหลังอยู่พี่น้องนี่ <laughs> เอาต้องระมัดระวังเนาะ ห้ามประมาทพี่น้อง <laughs> เออ ถือว่าร้อนนี่เนาะ ทางอ้ายเพิ่นว่าบ่ให้เผายิง ทางอ้ายเพิ่นบ่ให้เผายิงน็อตพี่น้อง ผู้ต่อไปนี่แม่นให้ แม่นให้ยิงแม่นให้ยิงถูกผู้ อ่าและน็อตมันบ่พอเนาะต้องได้เพิ่มอีก เจ็ดถุงไปท่าน เพราะว่ามือช่างนั้น บาวต้าน่ะช่างตามที่เว้ากันกับช่างเนาะ เว้ากันกับช่างผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะนะ แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งอยู่รายการพี่น้องเนาะแต่ว่าได้สั่งทางห้านเพิ่นไปแล้ว เอาขอโทษขออภัยน้ำหลายๆมันบ่พอตัวใดก็ซื้อมาใช้พี่น้องเนาะถ้าว่า จุดประสงค์ของเฮาอยากเฮ็ดอยากใช้อะนะอ่าก็บ่ได้คัด อีหยังที่ว่าบ่มีปัญหาหยังพี่น้องเนาะมีแต่ว่าตัวใดมันบ่คักบ่แน่แล้วก็ บอกมาเนาะ เดี๋ยวจัดการให้พี่น้อง ฮะ คักโยคักโย แต่ว่าอย่าให้มันหัวเด้อ อ่า อ่าเพราะว่ามุงกับมุงงามผลครับนี่ทดสอบผู้ดีเลยได้นี่
พอดีแล้วเนาะ
โอ้ย
หักก็ง่ายอยู่ดอกฝนตกมาใส่เรื่อยๆเฮากูเฮากูจักรถ
แมนแมนแมน เอาเนาะถือว่า ลงก็เด้อบาทนี่เด้อ อ่า บัดลงก็ เอาจังได้ระบาทนี่ ฮะ โอ้ยเนาะ มึงเนี่ยสั่นเลยพี่น้องเอ้ย
ไม้คานไตดีกว่า ไม้หนูไต
เออ
คานไต
ฮะบัดเพิ่นขึ้นมาคือสบายแท้ เนาะไต่รวมขึ้นมา เอา ขึ้นทางเก่าลงทางใหม่บ่บาดนี่เนาะ
ย่างได้ทั้ง
ฮะ
ลงนั่งซื้อโลกก็ได้
เด้กันนะกเจ้าก็มาทางนี้
ทางนี้เนาะนี่
มานี่แล้วมาลงนี้
ลงลงทางชื่อก็ง่ายเฮาจุดลงโลด
เนาะ
ลงทางชื่อก็ได้มันง่ายไว้แน่
ชื่อกับบ่แม่นวรัตเด้เนาะพ่อเนาะ อย่าพามาใกล้เด้อบ่จิตยันคอตกไทยนี่นี่นี่
เอ้ยจะช้อนเดียว
จ้าโอ้โห
เออระวังได้มาตัวนี้ก็คอยได้
พอมามันบ่ได้กินหญ้าเนาะ
เออมันจะดีดอยู่เรื่อยได้
อืม อ๋อ มา ฮึบโอ้ยเนาะ พ้นขีดอันตรายบาดนี้ บอกไว้บุทุดคำบัดปลุ่มบ่แห้งแล้วนี่
เสียงอะไร
อึบ
เออเหยียบเครื่องนั่นนะ
โอเคอ่า บ่ <laughs> แต่ว่าระมัดระวังเด้เนาะอ่า บ่แม่นว่านี่ดอกพี่น้องคนเฒ่ากับผู้เด็กน้อยนี่ต่างกันได้ กระดูกกระเดี่ยวพี่น้องเอ้ย แล้วก็เบิ่งเบิ่งจีพื้น
เขากระดูกแข็ง
อ่าจีพื้นนี่ให้อ้ายเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจได้นี่ฮะ
ตัวลบนี่
เออเพิ่นว่ามันคือเป็นจังซั่นว่าซั่น
ตัวลบ
พอเพิ่นเพิ่นมัดไว้เด้เนาะ
อืมอุ้ยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวดีได้
เออเออมามา
ขอได้เชือกนี่
แข็งนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิงับไว้
ตัวลบนี่
ตัวลบ
คนนั้นตัวลบตัวก่อน
เด้อเด้อ อึบ นี่ อ่า
เออเพิ่นเพิ่น
บิดแบบนี้
แน่ใช่
บิดลงแบบนี้เออ
เออนั่นดิเนาะ แล้วเฮาก็อันเล็กตัดตัด
แม่นะ
ตัดตามร่องมันแบบนี้ นี่บาจิตมาเบิ่งแบบนี้มันจังเข้าใจเนาะ นี่เออ นี่อวบสันมันน่ะเพิ่นเอิ้นอันปิดหยังก็ปิดจัว
บ่บ่แม่น
บ้านเฮาได้เอิ้นทวนเนาะ
บ่บ่แม่น
ลบ
เออลบลบทวนเออลบหลัง เออ
เฮาจอด
ถือว่านี่นั่นสามแผ่นได้เพราะมันสามห้องหนึ่งสองสามสามหลัง ยังแต่แปดสิ้นอันตัวที่ครอบนะพี่น้องเนาะ ยัง
อยู่หันแล้วเขาไล่เม็ดคุณชัย
สามอัน
สามเขาไล่เม็ด
อ่าสาม
ไล่เม็ด
มีแต่เขาตัดเอาบัดนี้
แม่นะ
หนึ่งสองสามมันเนี่ยมันฉันมันยาวก็ตัดเอาเนาะ
เออต่ออย่างนี้
อันชั้นเต่า
หลังเตา
บางคนก็ว่าชั้นเต่า
พอ
พี่เนาะ ขึ้นไปเบิ่งก็ได้เลยพี่เนาะ
ได้แล้วล่ะว่าเพราะว่า
เออ
แผ่นแรกน่ะให้ยิงผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองน่ะเว้นไว้
ฮะเด ฮะเดแผ่นแรกให้ยิงผู้ที่หนึ่งผู้ที่สองเว้นไว้
เพื่อที่จะเอาครอบ คางมันมาปิด
เนาะกะกะชิมเจ้าบ่บ่ยิงเด้เนาะ
ไว้แต่ยิงพร้อมกันกับครอบคางเลย
อ่า
แม่แหละ
อ่า
บ่ต้องเลยนะขอบข้างสุดเลย
ซอยบอกสร้างเพิ่นนะไม่เด้อว่าให้ยิงทุก
อ่า
นี่เราเรายิงนี้ปะ
เออ
อ่า
นี้
อ่า
แต่ว่าชนชน
อ๋อ นี่ปลานี่ปลานี่ไกลนี่แหละลวดเลย
เออ
อ่าลวดเลย
อันนี้ยิง ยิงนี้ปะตัวนี้
ปลา
ธง
แล้วคอกคอก
ขอก ไว้ถ่ายยิงบัดมอบผล
บานนี้แล้วยิงไปเลย
ธงหนึงนะมีมีจักดอกฮอดบ่ร้อยดอก
จังหวะแล้วจังหวะ
ว่าเลย
กลัวบ่
จังหวะเด้อ
เอ่อเพราะว่าอ้ายเพิ่นว่าสิได้เพิ่มอีกประมาณเจ็ดธงพุ่นน่ะ
บ่ได้นับ เออ
อ่าชาวบ้านยิงถูกภูคือเราอะนะ
เออ
เราไล่มาแล้วเราอะ
เออสิพอดอกบัดมันบ่พอก่อน
บัดบ่พอเนาะ
เออสมมุติว่ายังจำได้
ตัวนี้มันก็ห้าลอน
ชาวบ้านแนวน้อยๆเล็กๆน้อยๆแหละบ่ยากดอกว่าตาขอเพียงที่มีเงินเนาะ <laughs> เดี๋ยวซื้อให้ดอก
อืม ชื่อให้
ถ้า หนักๆคือสังกะสีนี่อยากอยากอืดอยู่มันแก่บ่ได้
เออมันยาก
เออมันยาก
ยาว
ตัวน้อยคือน็อตโอ้ยเอาจักโลสิบโลเก้าโลซื้อมาได้อยู่
แม่น แต่ก็สังกะสีตัวขอบมันนี่ก็จำเป็นเงินกีบนี่ บ่ต้าให้เพิ่นไล่ให้แล้วสองล้านสี่แสนพี่น้องเนาะถ้าเป็นเงินบาทก็ สามพัน หน่อยๆแหละ สามพัน ปลาย แล้วแต่ผู้สิไล่เรทเนาะน้องโม เรทเท่าไหร่มื้อนี้ แต่ว่าเอาต้องเอาแต่เก้าเท่าไหร่หก
หกแสนเจ็ดสิบ
หกแสนเจ็ดสิบเออฮะสามสี่พันผู้ใดพี่น้องเนาะ
เอาขึ้นเลยว่าจังหวะ
ตีไปโลดสี่พัน
ถ่ายรถ
ยิงตามรถ
มา
ปลาตะลอนคอ ตา
โอ้ใช่ได้เนี่ยเนาะแอดแอดเลย โอ้เสียทีเดี๋ยวลงมาก่อนพี่น้องเลย บ่ขึ้นแล้วบาทนี่
กับตู้จอดเด้อ ทางนั้น ทางนั้นกับปะร้อนหนึ่งได้ ทางที่จอดกันนั่น
เออป้ายิงประกบกับตัวนี้
เออปลาไปโลดตัวนึง
เออ
เออป้ามันยิงประกบตัวนี้
อ่า อันก้าว่าแนนในมือแนนนี่ ตัวนั้นแหละ ที่แนน
บ่ให้เต็กแห้งหลายเนาะ
แนนนะเล็กหลายมันก็บุ้มแล้วมัน แต่ก้าแนนใน
เออมันหัวก็ไม่ยากดอกฮัลโหล
โอ้ยบ่หัวบ่หัว
มาไว้ลุงช้าง
โอ้ยบ่หัวแล้ว
บ่หัวบ่
ยากเลย
ตื้อเปอร์เซ็นต์เลย
เออ ไผ่หัวโอ้ยบ่เฮ็ดให้ดอกก็ไผ่หัวนี่
เออ
แต่ยิงน็อตพิษ
อ่า
โลด
เนี่ยแต่ยิงน็อตน็อตฟิตเนาะ เพราะว่านี่นี่ถือว่าจัดอยู่ในเกตอันทำอันโตโตกลางๆเนาะถ้าว่าเรื่องของดีกับพี่น้องบ่ถือว่าอ่อนแล้วก็บ่ถือว่าแข็ง
เม็ดเท่าไหร่
ฮะ
เม็ดเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ เพราะว่าชาวว่าเพิ่นสิเอาซ้ำ เพื่อนชาวต้าได้เพราะว่าบอกเพิ่นว่าเอาแบบเดียวกันแต่ว่าคนละสีว่าซั่น
แต่ต่างแต่ความหนาเนาะ
แม่นแม่น
นี่หนาเม็ดนั่นแปดสิบ
แม่นแปดสิบ นะแม่
ประมาณนี้เนาะ
แม่น
หลังนะ
แล้วแต่โรงงานเลยพี่น้องแล้วแล้วแล้วแต่บางบอน อันนี้นะมาสังเกตเบิ่งเพราะว่าอยู่เชโนมีสามบอนบริษัทสังกะสี
นี่อยู่ตรงเห็นมั้ง
จากจากเพิ่นไปเอาใช้แต่ว่าช่างนะช่างในห้างดงเห็น แต่ว่าทั้งห้างเพิ่นนี่บ่มีบอนเหยียบสังกะสีนะเห็นเพิ่นก็ไปซื้อต่อมาเบิ่ง แต่ว่าอุปกรณ์น้ำห้างเพิ่นน่ะแม่นช่างยังได้เบิดนะ
โอ้ยสั่งมาแล้วแหละ
เพิ่น อ่า
คนต้องการอยู่ที่ก็สั่งคน
อ่าเพิ่นไปเพิ่นเอามาให้คือเบิ่งว่าเฮชายนี่เพิ่นลงเอาสวรรค์ผู้เพิ่นเว้านะ
บุแล
อ่า
ไปจะพูดแล้วมาแต่ของคือกันหมดแล้ว
สวรรค์บุแลมาแต่ของ
นี่แหละราคามันจังแล่นขึ้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่าระยะใกล้ก็ชำนึงระยะไกลก็ชำนึง ผลก็มาอีกแล้วผลก็ได้เนาะโอ้ชาติว่าเฮ็ดใช่ ปะจะปบก่อนเฮาน้องโม
โอ้ยเช้านี่แต่หกโมงเช้า
แม่นอีหลีพอ
ถึงแปดโมงยังได้ วางจังได้มาแปดโมงกว่าเก้าโมงจะได้มา
เนาะ แต่ว่าคือมันแดดมันยังจะดีกับบ่เกินสองมือดอกพี่น้องมุงหลังนี่อาจจะพอ
เออกะกะสีไว้แน่นี่
อ่า มาเบิ่งมุมไกลๆก่อนด้วย
เต็มมือจังมือนะ
เฮ็ดเข้าเข้าเดียวกับฝนตกเลยติ
นี่สามชั่วโมงก็มี
โอ้ ฮะ นี่สายเข้าบ่ เบิ่งก่อนเด้อแต่ก็อ้ายเพิ่นเก่าโอ้อ่า อันนี้ผู้ที่ อ่ารถพี่น้องเอ้ยอ่ะโจะไว้ก่อนซะเนาะล้มรถก็ อ่าเนาะพี่น้อง ผู้เอาขึ้นแล้วโอ้ยเนาะ ระวังเด้อ กล้าอยู่ใกล้ได้ยังมันดีดจะรวยใช่ ว่ามันบ่ได้เบามันได้ได้เนาะ โอ้หนักเลยพี่น้อง แต่ก็ยามยามล้มนี่บ่อยากเหมาะได้พี่น้องเนาะ เอาขึ้นไปนะบ่เลิงบ่ล่างอยู่อุ้ย มาระวังเด้อ เมื่อกี้นี่เนาะทางเขา ไอ้เพิ่นโทรมาพี่น้องเนาะอ่า รถบอจิตชาววินาไปเบิ่งนั่นมีคนเอาไปแล้ว <laughs> ฮะ เฮ้อบาดเลย <laughs> มุงไปมุง อ่านบาดเลย
ไม้ขึ้นไม้ขึ้น
งานเข้าอีกแล้ว
ไม้ไม้
<laughs> โอ้
ยิงน็อตลืมปลั๊กไฟเอาออก
เนาะหอยตัวที่เรียนอยู่บาดเลย แต่ละบาดเลยผู้หนึงเอาไม้ทางบ่ผู้หนึงเอาไม้ทางบ่
บ่ จะลงมือ
ได้อยู่บ่ฉัน
บ่ทาง
เอาปลั๊กไฟชนกด
เออแต่ว่ามันก็อันตรายอยู่นะเบิ่งเด้ผ่าลงฝนตกบ่หยุดบ่หย่อนเลย อ่าเนาะ
เออได้มุ้งง่ายแน่บัดนี้
อ่า
ได้แน่
เอาไปเดี๋ยวให้ พอสร้างเพิ่นอันนี้ก่อนเดี๋ยวสิ ทยอยอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะเทื่อละขั้นตอนพี่น้องเอ้ย ว่าอ้ายเพิ่นพาโทรมาหน้าย่าน บอกบ่ทันหั้นนะเพิ่นให้บ่เผายิงเบิดเนาะเฮาไว้ใส่ขอบมันเด้นะ ใส่ขอบนี่บัดมุงแล้วมันที่พอ อ่าก็ถือว่าบ่มามื้อนี้ก็ได้เนาะมีแต่ เพิ่นมุงแล้วจังสร้างมา มีแต่ว่าเอาห้าเมตร ฮะ
มาพร้อมน็อตเลย
อ่า
หลังก็ได้ซ่าก็ได้
มีมีแต่ว่าห้าเมตรเนาะ
เพื่อสิแล้วน้ำ
อ่า
น้ำมันนี่เด้
ห้าเมตรพี่น้องเอ้ยถือว่า ยาวไว้ก่อนมันดีมาอย่างก็ได้ถ้ามันชันแล้วโอ้ยเนาะยากพี่น้องเนาะ ฮะมีแต่ว่าจังใดก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ทางบ่อตาเองก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย